ค่ะ สวัสดีค่ะ อุษา พาเที่ยวค่ะ ต้อนรับ อี พี ที่ สามสิบสาม นะคะ วันนี้นะคะ เราจะพามากางเต็นท์ที่สวนไผ่เพชร รีสอร์ทค่ะ ค่ะ บริเวณนี้นะคะ ก็เป็นบริเวณที่เป็นจุดกางเต็นท์นะคะ อยู่บริเวณติดกับริมน้ำเลย แล้วก็เป็นจุดที่ เราตั้งแคมป์กับเพื่อนๆอยู่ตรงนี้เลยนะคะ ค่ะ ตรงด้านนู้นนะคะ ที่เห็นไกลๆอยู่ด้านหลังนะคะ ก็เป็นพื้นที่สำหรับคนที่จองมาเป็นหมู่คณะนะคะ แล้วก็เป็นกลุ่มเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เป็นพื้นที่ไว้สังสรรค์ได้ ด้านนู้นไว้ทานข้าวได้ด้วยนะคะ ค่ะ บริเวณตรงนี้นะคะ เขาก็มีศาลานะคะ ไว้ให้พักผ่อนหย่อนใจนะคะ สำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่จะหาเครื่องดงเครื่องดื่มอะไรเนี่ยค่ะ มานั่งทานตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็เป็นบริเวณที่นั่งชมวิวด้านริมน้ำได้เลยนะคะ แล้วก็นะคะ สำหรับเพื่อนๆที่ไม่ได้นำเต็นท์มานะคะ เขาก็มีเต็นท์ไว้ให้เช่าด้วยนะคะ เป็นเต็นท์ประมาณนี้ค่ะ ค่ะ เพื่อนๆคะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปดูจุดที่เขาเตรียมไว้ให้เราล้างจานนะคะ ตามมาเลยค่ะ ค่ะ ตรงนี้นะคะก็เป็นบริเวณที่เขาเตรียมไว้ให้เราล้างจานนะคะ ก็จะเป็นซิงค์สองสองซิงค์แบบนี้นะคะ ค่ะ ในส่วนของห้องน้ำนะคะ ก็มีห้องน้ำประมาณสี่ห้องนะคะ จะแบ่งออกเป็นห้องน้ำที่เป็นชักโครกสองห้อง แล้วก็ห้องที่เป็นนั่งยองสองห้องนะคะ ในห้องน้ำนะคะ ใช้อาบน้ำได้เลยนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูกันเลยค่ะ เพื่อนๆคะไหนๆก็ไหนๆนะคะ ขอเวลาเล่นน้ำสักแป๊บหนึ่งค่ะ น้ำรู้สึกว่าน่าเล่นมากเลยค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะเราก็กำลังจะเตรียมนะคะ เตรียมเมนูมื้อเย็นของเรานะคะ เราก็มีไก่แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำไก่ทอดเกลือนะคะ เมนูเป็นไก่ทอดเกลือกับเป็นปลาทับทิมทอดกับน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะถึงช่วงเวลานะคะ เปิดครัวแคมป์นะคะ วันนี้เรามีสามเมนูเลยนะคะ วันนี้เรามีน้องเป้มาช่วยด้วยนะคะ น้องเป้มาช่วย
สวัสดีครับ
ทอดเมนูแรกค่ะ เป็นเมนูอะไรนะคะน้องเป้
ไก่ทอดเกลือ
โอเค เราเริ่มกันเลยค่ะ ไก่ทอดเกลือ
โอเคนะครับ
เมนูต่อไปนะคะ เราก็จะมีเมนูเป็นผักหวานผัดน้ำมันหอยนะคะ อันนี้ ผักหวานบ้านนะคะ เราได้มาจากข้างทางอ่ะสิบบาทเองค่ะ แล้วก็อีกเมนูนะคะ เป็นปลาทอดนะคะ ปลาทอดหรือเราจะใช้เป็นแบบกระทะแบบนี้แต่เป็นใช้ย่างเอา ใส่น้ำมันน้อยๆนะ
ความสุขของเราชาวแคมป์การได้ลงมือทำการได้มาเที่ยวการได้อยู่ร่วมกันนะคะชวนเพื่อนๆนะคะสักครั้งหนึ่งลองออกแคมป์แล้วคุณจะรู้ว่าคุณจะขาดมันไม่ได้
<laughs> กระทะตรงนี้นะ มีส่วนดีมากเลยค่ะ ไม่ติดค่ะ ดูดิกาเป้ดูดิ เป้ดูว้าวไม่ติด
ว้า วเนื้อปลาสวยนะคะ
อ่า เดี๋ยวเราไปหาปลาค่ะ นะคะปลาด้านหนึ่งสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมากลับอีกด้านหนึ่งนะคะ
ปลาตัวใหญ่ค่ะ
ใช้เวลานิดนึงโอเคปั๊บเนี่ย
ว้าวสวยงามครับ
ค่ะไม่ติดกระทะเลยค่ะ ดูกระทะ กระทะเขาดีจริงๆค่ะ
แล้วนะคะ
ค่ะ
มาโอเคจัดลงจานได้เลยนะคะอันดับแรกเราปิดไฟก่อนกันไว้ก่อน
ค่ะเชิญเลยค่ะ ค่ะ มันดีดมากเลยเนาะ
ร้อนแรงเหมือนคน <laughs> จัดเรียงกันนะคะโอเค
ร้อนแรง โอเค ค่อยๆหยิบ
นิดนึงนิดนึงนิดนึง
โอเค
แม่ครัวมือใหม่นะคะ สุดยอดมากเลยที่ได้กินกับข้าวฝีมือน้องเป้
<laughs> โอ้ยสวยงามมากเลยค่ะ ดูดูไก่
ทุกอย่างนะคะอยู่ด้วยขึ้นอยู่กับความระมัดระวังของตัวเราด้วยนะคะอาหารอร่อยหน้าตาดีคนทำก็เก่งด้วยหรือเปล่า
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยว อ่า อันนี้เราทอดมาหลายครั้งแล้วเนาะ
<laughs> ได้ค่ะพี
จนมันได้มาเป็นไก่ทอดน้ำปลาเป็นเล็กๆแบบนี้น่าน่าทานมากค่ะ
่ ลองชิมกันดูนะคะแล้วจะติดใจ
อ่า
สวยงามสวยงามค่ะเอานะคะเมนูไก่ทอดกระเสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนของการชิมเราจะเชิญเพื่อนชาวแคมป์ของเรานะคะคณะนี้มาชิมหน่อยค่ะน้องปา
ค่ะ ค่ะเชิญค่ะ
ล์มพี่วิสิตเชิญเลยค่ะมาชิมแล้วบอกเพื่อนๆหน่อยนะคะว่าไก่เราเป็นยังไง
น้องปาล์มค่ะ แต่ยังร้อนนะคะยังร้อนนะคะ
ไก่ร้อนนะคะขอ
อ่า
ขอความระมัดระวังนิดนึง ชิมแล้ว รสชาติเป็นไงคะ
เอ้
เยี่ยมโอเค
ยโอเค
ผ่านนะคะไก่ทอดเกลือชาวแคมป์ค่ะ
ค่ะ
ครับผมสวัสดีครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับผ่ม
ค่ะ ใช ค่ะ
นะครับเราไม่ได้เจอกันต้องหลายเดือนนะครับผม
นานมากค่ะ
นะครับ
ค่ะ เรายังไม่ได้เลิกทำนะคะ
อ่า
ค่ะ
เราต้องขอย้อนกลับไปก่อนว่าที่นี่เรามากางเต็นท์ที่
ที่สวนไผ่เพชรจังหวัดเพชรบุรีค่ะ
ครับ จุดเด่นของสถานที่ตรงนี้นะครับผมเขามีเขามีกอไผ่เยอะ นะครับเป็นกอขนาดใหญ่เลย
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็สวยไปอีกแบบนะครับผม
ค่ะ
อันนี้เราก็จะมาพูดถึงค่าใช้จ่ายสำหรับการเต็นท์ตรงจุดนี้นะครับ
ค่ะ
เขามีค่าใช้จ่ายยังไง
ก็ผู้ใหญ่เขาคิดท่านละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ส่วนเด็กอะค่ะ ก็คิดหนึ่งร้อยบาทค่ะ
นะครับ สิ่งอำนวยความสะดวกเท่าที่ผมเห็นนะครับ เขามีปลั๊กไฟไว้ให้ใช้ด้วย
ค่ะ
นะครับถ้ายังไงก็เตรียมสายพ่วงกันมานะครับผม
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับ แล้วก็อีกอีกหนึ่งอย่างที่นี่เขา รถเนี่ยสามารถจอดเข้ามาในลานกางเต็นท์ได้เลยนะครับ เรากางเต็นท์ข้างรถได้เลย
อืม
นะครับ ไม่ต้องขนกันไกล
ไม่ต้องห่วง ไม่เหนื่อยค่ะ
ไม่เหนื่อยนะครับจุดเด่น
ไม่เหนื่อยค่ะ
แล้วก็มีจุดกางเต็นท์ที่อยู่ติดกับริมน้ำ
ใช่
นะครับนะครับ ดูธรรมชาติชื่นชมธรรมชาติสวยครับที่นี่
ค่ะ
นะครับ อีกหนึ่งเรื่องนะครับผม
ค่ะ
ที่นี่สามารถเล่นน้ำได้นะครับน้ำไม่ลึกมาก
ใช่ น้ำใสเย็นมาก
นะน้ำใสแล้วก็เย็น
ค่ะ
เด็กๆก็สามารถมาเล่นได้
ใช่ค่ะ
นะครับ เหมือนจุดที่เราเนี่ยนั่งแช่
นั่งนั่งแช่ขาเลยค่ะวันนี้
ขาแช่ แบบชิลๆนะเราใช้เวลากับที่ที่นี่สองคืนกับอีกสามวันเนาะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะเราคิดถึงแคมป์ค่ะ
นะครับ นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องนะครับ
ค่ะ
ที่นี่เขามีเต็นท์ให้เช่าด้วยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีโซนของบ้านพัก
ใช่
มีหลังใหญ่หลังเล็กนะครับส่วนเรื่องราคายังไงก็ลองติดต่อสอบถามกันอีกทีแล้วกันนะครับผม
ใช่ ค่ะได้
นะครับ
ค่ะ
และเรามีอะไรจะเสริมอีกไหม
ก็จะเสริมก็ถ้าเพื่อนๆนะคะสนใจที่นี่นะคะก็ไม่ต้องจองนะเข้ามาเลยเลยไม่ต้องจองเข้ามาได้เลย
ไม่ต้องจองใช่ใช่ ไม่ต้องจองนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่อยากให้มานะครับ
เราสองคนนะคะก็ประทับใจที่นี่เหมือนกันค่ะค่ะ
นะ ก็
แล้วว่าไงดีอะรอ
แล้วเราไปแทงมุกกักวัดเองว่าไหลๆอยู่ดีๆ
โอเคไปแล้วยาวแล้ว
ลาตรงนี้ครับ
<laughs> เอาเอาอันนี้ไว้ตัดต่อ